ใครเลยไอ้สัตว์ให้กูตีหน่อยดิ
บอลเลสกระบี่นี่ว่ะ
ใช่ฮะดาบแม่งไม่ทันบอลทำไมเฉยเลย
อืม
กระบี่แม่งไอ้ดาบแม่งมันช้า
อ่ะจบแล้วไอ้เหี้ย
มิดไอ้เหี้ยจบแล้ว บอลเล่นบอลเล่นบีบอลบอลไม่บัฟเลยนะเว้ยพี่
อืม โอ้โห
ไอ้ซี โอ้โหนัวเหี้ยเฮ้ยมันเหลือได้ไงวะนัวขนาดนี้ มิด
มาตูมมาแล้วเว้ยมาตูม
เอ้ยเซียนเอาจังวะ ไอ้บักเซียนข้างหลังแน่เลยกูว่านี่ไงนี่ไงไอ้สัตว์ ชัดเจน มาดิกำลังวิ่งไปตรงไหนวะ พี่เอามาเล่นถามมันนี้เล่นถามมันนี้เรา
อ่านมันอยู่ไหนวะ
ซ้อนซ้อนนี่ครับ ซ้อนดิจาน
ปีที่
สวย นี่ไงมาอีกแล้ว
อ๋อมันเกิดตรงนั้นเหรอวะทำไมมันเกิดตรงนั้นน่ะ
ใช่ครับ
มัน save ไว้เหรอ
ตาลือตาลือ อันตาลือหลังอ่ะ
ไม่ทันไอ้เหี้ย
โอ้มา มาหัวจานเลยวะ
ดากอนมาละ
ใช่ใช่มันเกิดข้างริมน้ำเลย
แม่งเกิดโคตรใกล้แท่นเลยสัส
โอ้ว้าวไอ้เหี้ยตัวที่เท่เท่กลางเท่กลาง
ซีดซีดบินไปแท่นซีดบินไปแท่น โอ้โดนล้อมไอ้สัตว์ เนี่ยมาตัวเดียวเนี่ยเบนเทน
เออ ให้มันยึดได้แล้ววะ
สวนหน่อยสวนหน่อยสวนหน่อยโอ้ไม่มีใครสวนให้เลย
ไอ้เหี้ยร้อนแต่หมด แต่จะตีคนตายไหมจัน
ไม่ตายเหี้ย ของของไม่มี
เดี๋ยวรอสวนกูดิ จานจับสวนดิจ้า
กูต้องตีสองสามทีเวน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ใครวะไอ้สัตว์
โอ้แล้วตัวเดียวอ่ะไอ้เหี้ยการหลัง
<laughs> กูจะฆ่าไอ้เหี้ยดิ
<laughs>
<laughs>
หลังหลังเหี้ย
สิบวิเองดูดี
ตะลือตะลือข้างหลังว่ะเหี้ย
ๆใครคือเปิ้ลอ่ะไม่ไหวคอมกากมาก ชีวิตอ่ะ
พี่วิทย์ใช่ครับ
โหตีสักตีเข้าสามพันหัวดอย
ใจฉันสั่นมา หลังเข้าสอนราม ไปปะ เฮ้ยบินสวนวันนี้ครับแปะเฮ้ยซีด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 โอ้ กูแตกกูแตกครับกูคิดไม่โดนครับกูแตก ไอ้สัสคิวร้องแม่งเยอะเกินเราไปสร้างคิวใหม่วะเฮีย นี่เจอกูเฮ้ยซีดอ้อมซีดอ้อมเฮ้ยบักสปีชีอ้อม อ้อมมาทำควยอะไร
แตก
กูกูคือโหดทวะ
โหยเฮียแม่งอยู่บานเลยสัตว์
เอ้ยมันชี้หัวกูมันชี้หัวกู เออเฮ็ดหอยด้วยอะมาดิ จานจับทำโนมาเล่นดิจานจับ
เดี๋ยวก่อน ให้กูขายได้สักชิ้นก่อนไม่มีเฮียอะไรทำของเลย
เฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะมันอ้อมเพื่อนเรา
เออ
เฮ้ยบัก
ตีคนบดตาย
<laughs> ผมพาพี่บิดไปวอไปไปทัวร์อีซี่มาแล้ว ตีใครวะตาย อะไรนะ
อ่ามันตีไม่ตาย
เออ เอาดิเอาดิมันชี้หัวกูชี้หัวกู
ไอ้เท่เท่ไอ้เท่
โอ้เพื่อน เพื่อนเราแม่งไม่เอาเลยวะ เฮ้ยหลังหลังสปีชีส์ส่วนนี้ส่วนนี้
ปีชี่ปีชี่
เฮ้ยซีซีดหลังอีกซีดหลังอีกหลังอีก โอ้
ถังอีก
บักซีดมัน เออใช่ไหมอาจารย์จะบักซีดอ้อมเราแม่งแต่ฐานเรานี่
เออ
อ้อนอยู่บนหัวโค้งนี่เลยโคตรแม่งอ้อมโคตรไกล
หัวโค้ง
กลางกลางว่างตัวหนึ่งกลางกลางตัวหนึ่งแปะ
ลองเท่ลองเท่
ซีดซีดซีด เฮ้ยกูมิดสองทีอะ สวนสวนครับสวน โอ
เฮียน้
มันเผามืออะโอ้
เฮียนโดน
เอาดิมันอยู่ที่มึงบัฟเอามันช่วยเพื่อนดินี่
ซีดไอซีด
ช่วยเพื่อนดีช่วยเพื่อนดีเดี๋ยวส่วนกูดิเท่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 ไม่เท่เท่ไม่เท่โดนเผาเหี้ยกลัวแล้ว
แตกเทแตกแล้ว
เอ้ยบักบักซีนเข้ากลาง
ซีดไอซีดไอซีด
โอ้ บักเท่เท่เท่กูเองบักซีดอยู่ไหนวะนี่หาพี่ซีดไม่เห็นแล้ววะ
ตะลือตะลือ
ชีวิตแม่งไล่ตาเรือไปไกลแล้ว
<laughs>
เฮ้ยซีดซีดไอสัตว์
ซีดซีด มันมาเป็นฝูงเลยนะตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยแฉะเอาดิเพื่อนเฮ้ยแฉะแม่งไม่เกิดเลยวะกูเองแฉะกูเอง
เลือดจะเยอะไม่นี่ไปเลยวะทำทวนทวนหมุน
โอ้ เออเฟียวอยู่เด้อจานแต่ร้านร้านร้านเถื่อนมันไกลไปวะ
ก็พอได้อยู่นะส่วนดิปีกี้
เฮ้ยพี่เปิ้ล
สวย
ไปวะพี่พี่เปิ้ลมาทัวร์แล้ววะเฮ้ยเท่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 สวยสวย
ไอซีดบินอยู่
ตามหาซีดตามหาซีดโดนเยอะไปทีหนึ่งดิ
ซีดตายแล้ว ตอนใกล้ๆจบอะดูแท่น